ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ ตั้งแต่มีลูกการพักผ่อนก็น้อยลง แต่ว่าก็พยายามหา balance ในการทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วย แล้วก็พักผ่อนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านก็คือเป็นที่ที่แป้งรู้สึกว่าควรจะเป็นที่ที่แป้งได้พักผ่อนได้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ เพราะว่าทั้งวันเนี่ยต้องจัดการหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องดูแลลูก แล้วก็เวลาที่แป้งได้เข้าห้องนอนเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่ได้ชาร์จพลังจริงๆค่ะ แป้งเนี่ยชอบให้ห้องนอนมีบรรยากาศที่ดูสงบ ดูสบายตา มันช่วยให้พักผ่อนได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ยิ่งถ้ามีระเบียงยาวมองออกไปเห็นสวนได้จากที่นอน แบบที่ Grand Bangkok Boulevard ก็ love มากๆเลยค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ ชอบดีไซน์ที่เรียบหรูค่ะ ไม่แข็งเกินไป มีความอบอุ่น เวลามองแล้วก็รู้สึกนุ่มนวลตาค่ะ เหมือนได้พักผ่อนจริงๆ ซึ่งพอแป้งมาที่นี่แล้วเนี่ย ก็ได้สัมผัสความเป็น BARBARA BARRY ชิ้นที่แป้งชอบก็จะเป็นเตียงค่ะ ซึ่งพอได้สัมผัสแล้วชอบจริงๆค่ะ เขามีความอ่อนช้อยนะคะ ดีไซน์ก็เข้ากับบ้านได้ง่าย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังดูสวยคลาสสิกอยู่เสมอค่ะ